สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รถดีอยากขายนะครับ สวัสดีคนที่กำลังดูผ่านช่อง YouTube Channel นะครับรถดีอยากขายแล้วก็ ขอบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ดูผ่านเพจ Facebook รถดีอยากขายของเรานะครับ วันนี้เรามีรถดีอยากขายราคาไม่แพงสเปคออปชั่นจัดเต็มนะครับ รถคันนี้สวยครับ สวยทั้งคันเลยนะ อ่า อ่ะ รถคันนี้ที่สำคัญเลยนะ เป็นรถไมล์แท้นะครับ มือเดียวนะครับ รถไมล์แท้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับสำคัญเลยนะ รถไมล์น้อยนะครับ ออกรถหมื่นเดียวนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยคันนี้ที่สำคัญ เป็นเจ้า Chevrolet Cruze นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด สีดำ ไมล์ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สภาพทุกอย่างเดิมแท้ภายในหรูนะครับ รถคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เครื่องเล่น เป็นมีทั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี ยู เอส บี ซี ดี นะครับ และกระจก ไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อคทุกอย่างมาพร้อม ABS มี Airbag สี่ ใบ นี่คือสภาพของเจ้าตัว Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะ เกียร์อัตโนมัติ ยางเป็นยาง สิบหก นะครับ ขอบ สิบหก ระบบเบรกเป็นระบบหน้าดิสหลังดิสนะครับผมสวยครับรถคันนี้ อ่ะ ดูที่จับนิดนึง เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันแบบ ไวๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูรถคันนี้ทุกมุมนะครับ เราจะ ให้ดูรถทุกมุมแบบภาพนิ่งสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพรวมของรถคันนี้ และผมจะกลับมารีวิวรถคันนี้ต่อจาก รูปคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อน โอเคครับ ครับ เมื่อกี้เราดูรูปไปแล้วรถคันนี้นะครับ ในแต่ละมุมนะอ่ะเรามาดู รถคันนี้นะครับว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไง แล้วก็สเปครถคันนี้รวมถึงหน้าตาเขาเป็นยังไง หน้าตาของ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด ตัว LTZ นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตัว LTZ เบนซินท็อปสุดนะครับ ตัวนี้อ่ะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ ชัดเจนเลยเอกลักษณ์ของ Chevrolet กระจังหน้าใหญ่มีรูปกากบาทเนาะเป็น Chevrolet นะครับ ด้านข้างครับ เห็นไหมฮะ มีสเกิร์ตอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ อ่า พร้อมรถคันนี้สเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะอ่ะค่อยๆเคลื่อนมาครับ ยางครับ ยางขอบ สิบหก นะครับ แม็กแท้จากโรงงานนะครับลายนี้นะ แล้วก็ระบบเบรกเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับที่ด้านแก้มทั้งสองด้านทั้งขวาและซ้ายนะ อ่า ที่จับประตูเป็นที่จับแบบโครเมียมนะครับ น้องอู่ซูมใกล้ๆ กดอย่างเงี้ยล็อก กดอย่างนี้ปลดล็อกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านในนิดนึงนะครับ อ่ะ หรูหราครับ คันนี้บอกเลย สี่หมื่น กว่าโลเอง นะครับ ไมล์แท้ด้วยนะ เราเราการันตีเลขไมล์ด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สภาพเบาะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สภาพเบาะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เดินด้ายขาว เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยทรุดนะครับ ไม่มีรอยแยกด้วย นี่คือสภาพคอนโซลต่อมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูภายในอีกทีนึง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังด้วยนะครับ ซื้อรถราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่คุณได้สเปคตัวท็อปสุด และที่สำคัญคือภายในหรูหราดูแผงประตูก็หรูหราละ น้องอู่ ดูนะครับ ซูม เห็นไหมครับ เป็น แผงประตูเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลเข้มนะ เป็น dark brown นะ น้ำตาลเข้มเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ลำโพงใช้งานได้ตามปกติ หัวน็อต หัวน็อตข้างประตู หัวน็อตเดิมสีไม่แตกนะครับ นี่น้องอูเรา เอาให้ชัด เอาให้ชัด รถคันนี้เป็น Chevrolet Cruze นะครับ หนึ่งจุดแปด เบนซินนะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้กับสเปคและสภาพแบบนี้บอกเลยว่า ไม่แพงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัว Chevrolet เนี่ยจะออกจากตลาดแล้วนะครับ หรือว่าไม่ได้ทำการตลาดในในบ้านเราแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ยังมีอู่หรือมีช่างที่เขาพร้อมที่จะให้บริการอยู่นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลย กระจกทุกบานนะครับ เป็นกระจกเดิมนะครับ จากโรงงาน Chevrolet หรือโรงงาน จี เอ็ม นะอ่ะมาดูสภาพด้านท้ายนิดนึงครับ นี่คือสภาพด้านท้ายนะครับอ่าน้องอู่เราจะซูมให้ดูว่า เดิมนะฮะ เดิมนะฮะ อ่าอ่านี่คือสภาพด้านใน อ่ะยางอะไหล่อยู่ไหม อยู่ครบนะครับ แม่ลงแม่แรงยางอะไหล่กุญแจอยู่ครบนะ อ่าอันนี้คือสภาพ ของด้านนอกนะครับด้านในเดี๋ยวมาดูด้านนอกนิดนึง ที่กันชนมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ เป็น parking sensor กะระยะ สี่ จุด ใช้งานได้ครบทุกจุดนะ แล้ว ด้านล่างมีตัวสเกิร์ตนะครับ เป็นสเกิร์ตสีเดียวกันนะ นี่คือตัว Cruze LTZ น้องอูดโชว์หน่อย Cruze LTZ นะครับ ตัวท็อปเบนซินนะครับตัวนี้ อ่ะ ดูสภาพสีไปด้วยนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ สภาพสีของรถคันนี้ อยู่ในสภาพสีที่ ที่ดีนะครับ สีเรียบเนียนนะ ไม่มีสีแบบไม่เสมอกันนะครับ เดิมๆเลยนะอ่ะเดินไปเลยน้องอู นี่คือสภาพภายนอกของเจ้าตัว Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด LTZ นะครับ รถคันนี้วิ่งมา สี่หมื่น กว่าโลแท้ๆ รับประกันไมล์ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ กรุงเทพต่างจังหวัดซื้อได้นะครับ ไม่ต้องห่วง อ่า นี่คือกระจังด้านหน้านะครับ อ่ะ ผมพาไปดูรอบคันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสภาพหน้าห้องเครื่องรถคันนี้กันว่าหน้าห้องเครื่องเป็นยังไง มีชนมีอะไรมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงไปดูเลยครับ ครับ เรามาดูสภาพ ด้านหน้านะครับ ที่เป็นในส่วนของห้องเครื่องนะครับ กันนิดนึงของเจ้าตัว Chevrolet Cruze นะครับ Chevrolet Cruze ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นเบนซิน LTZ นะครับ ตัว LTZ นะ วิ่งมา สี่หมื่น กว่าโลอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ไมล์แท้การันตีไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ราคารถคันนี้ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่แพงเลยนะ คุณได้ความ ที่เป็นรถวิ่งน้อย และคุณได้ความที่เป็นรถ ข้างในภายในหรูหรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูสภาพเครื่องหรือมิติของเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ มิติของเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นสี่สูบนะ ความจุของเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หรือ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ แรงม้านะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ เป็นตัวเบนซินนะครับผม สวยครับคันนี้ อ่า เราสตาร์ทแล้ว เราได้ test แล้วนะครับ อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกติ กงเกียร์นะครับ test แล้วไม่มีปัญหานะครับ อ่า ใบพัดมอเตอร์แอร์หรืออะไรอย่างนี้ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คราบน้ำมงน้ำมันใต้เครื่องไม่มีนะครับ คราบไหลออกมานะครับ อันนี้คือสภาพ ของเครื่องยนต์นะครับ ของเจ้าตัว Cruze นะครับ Chevrolet Cruze นะ ใครกังวลเนาะว่ารถออกจากตลาดไปแล้วจะใช้ต่อดีไหมหรือมีช่างไหมไม่ต้องห่วงนะครับ มีช่าง ซ่อม ตัวของ Cruze หรือ Chevrolet มีช่างอยู่นะครับ และอารมณ์อะไหล่ยังหาได้อยู่นะในตลาดไม่ต้องห่วงนะครับ ลายรอยองค์รอยรอยมงรอยมาร์คทุกอย่างยังมีอยู่เดิมๆนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับอ่ะ มาดูสภาพด้านหน้าที่เป็นส่วนของโครงสร้างที่เป็นเหล็กหรือเป็นตัวที่เป็นตัวถังกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเริ่มเลยครับ หัวน็อตเลยครับ รถคันนี้หัวน็อตเดิมนะครับ เดิมเลยนะอ่ะ ไล่มาเลยครับ หัวน็อตเดิมนะครับ น็อตที่ขาไฟก็เป็นน็อตขาไฟเดิมนะครับ รอย mark ยังอยู่นะนี่น็อตขาไฟยังเดิมไม่เคยแกะนะ หน้าคานหน้าคานเดิมครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ แผ่นสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ เรามาดูแก้มทางด้านขวานิดนึง นะครับน็อตขาไฟโชว์นิดนึง เห็นไหมฮะถ้ารถชนมาน็อตขาไฟยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เห็นว่าน็อตขาไฟยังมีรอย mark อยู่นะครับ อ่าไล่ไปครับ หัวโช้ค เดิมนะครับ อ่าเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ให้ประจักษ์ด้วยตาทั้งสองข้างนะครับ ผมเห็นอย่างไรนะครับ ผู้ชมคิดก็เห็นเหมือนผมนะ อ่านี่คือด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะ เป็นสไตล์ของตัว Chevrolet เขาอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้ Airbag สี่ใบนะครับ เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะ ดิสเบรกสี่ล้อสวยๆครับ อ่ะ ผมไม่พูดอะไรเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Chevrolet Cruze กันว่าภายในห้องโดยสารเขาจะเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าตัว LTZ ตัวท็อปตัวนี้ภายในหรูหราทันสมัย ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงกับสเปคที่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องโดยสารด้านในกันครับ ไปเลยนะอู
โอเค เรามาดูสภาพภายในนะครับของเจ้าตัว Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด เบนซิน LTZ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสี่ นะครับ ไมล์แท้นะ อ่ะ มาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ รถคันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ สี่ สาม สาม หก ห้า นะครับ รถคันนี้ไมล์แท้นะครับ สี่หมื่น กว่าโล รับประกันไมล์แท้ครับ ไม่มีเขี่ยไม่มีกอแน่นอนนะครับ ไม่มีดึงไมล์กลับมาแน่นอนนะครับ รถคันนี้ไมล์แท้นะครับ เห็นไหมฮะ รับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ บอกไปละ รถคันนี้ปีอะไร รุ่นอะไรนะครับ LTZ เนาะ ไมล์ขนาดนี้นะครับ เรามาดูความหรูหราของเจ้าตัว LTZ คันนี้กันครับ เริ่มจากพวงมาลัยเลย รถราคา สามแสนห้าหมื่น นะ คุณได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะ และสภาพสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้นะ แล้วคุณได้ Cruise Control ด้วยนะ เห็นไหมครับ คุณได้ Cruise Control คุณได้ Multi พวงมาลัยแบบ Multi Function นะ ที่สำคัญนะ เห็นไหมครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ปุ่ม start ปุ่ม stop นะ ไม่ได้เป็นก้านกุญแจมันต้องมาบิดนะ เป็นปุ่ม push start นะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หาได้ไหม หาได้จากรถ Cruze คันนี้สีดำ ใครชอบสีดำโทรมาครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ อ่ะ เรามาดูสภาพคอนโซลนิดนึงครับ สภาพคอนโซลรถคันนี้ใหม่เอี่ยมนะครับผม ใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่ต้องห่วง เป็นคอนโซลสีดำนะครับ หน้าหน้าคอนโซลนะครับ มีอะไรเอ่ย เป็นลักษณะเป็นเป็นหุ้มหนังนะครับ เล็กๆนะ เป็นลายตัดสีน้ำตาล เป็น dark brown น้ำตาลเข้มนะครับ มีรถคันนี้มี Airbag สี่ ใบนะครับ Airbag สี่ ใบ ลำโพง วิทยุ แอร์ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ มีและต้องใช้งานได้นะครับผม ฟงไฟทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเนาะ สวยครับคันนี้นะครับผม รถคันนี้ สี่หมื่น โล สภาพน้องป้ายแดง ราคา สามห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผม รถคันนี้ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ต่างจังหวัดกรุงเทพโทรมาได้ ใครจะซื้อเงินสดมาซื้อ ใครต้องการจัดไฟแนนซ์จัดได้หมดนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว เรามาดูสภาพน้องอู่ สภาพตรงนี้เลยตรงกลางเลย ตั้งแต่จอคอมมานด์ไล่ไปตั้งแต่จอวิทยุ จอวิทยุนะครับ ตัวนี้เล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้หมดนะ และใช้งานได้จริงนะครับ อ่ะ ไล่ลงมา อ่ะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทมาให้ดูนะ อ่ะ สตาร์ท อ่า ผมสตาร์ทนะ ผมเริ่มสตาร์ทแล้วนะ อ่ะ มาดูหน้าปัดนิดนึงน้องอู่ สตาร์ทแล้วหน้าปัดไม่มี ไม่มีไฟอื่นโชว์นะ รถที่ดีเวลาสตาร์ทห้ามมีไฟโชว์นะครับ อ่า ไล่มาครับ ตรงกลางจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการปรับอะไรครับ ปรับในเรื่องของอุณหภูมิแอร์เนาะ ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปิดแอร์ อันนี้ผมเปิดแอร์อยู่นะ แอร์พ่นออกมานะครับ ไม่มีโหแอร์แรงมากนะครับ แอร์ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นชื้นนะครับ พ่นออกมาแล้วแอร์เย็นฉ่ำปกตินะ ไล่ลงมาครับ นี่ชุดเครื่องเสียงนะครับ ใช้งานและลำโพงได้ตามปกตินะครับ อ่ะ ผมปิดก่อนนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ วิทยุลำโพง แอร์นะครับ ไล่มาที่เกียร์ เกียร์เราลองแล้วไม่มีปัญหา หัวเกียร์ยังสะอาดอยู่เลยนะ ไล่ลงมาครับ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบบออกแบบเป็นเหมือนออกแบบสี สีเงิน เงินแบบเงินดำอะ ลมดำนะครับ สวยครับ ไล่ลงมาครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำหรือช่องวางของกระจุกกระจิกนะครับ ไล่ลงมาครับ ที่วางแขนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอยากจะให้โชว์นิดนึงอ่ะน้องอู่โชว์เบาะนิดนึง เป็นไงครับเบาะเบาะหนังแท้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังแท้สภาพเบาะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าได้เบาะเก่าไปหรือเปล่าลอกไปหรือเปล่าเบาะผมนั่งน้องอู่นั่งข้างหลังสะอาดสะอ้านนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะรถ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับผมนะไม่มีน้ำมันไหลลงไปที่ใต้ท้องรถอะไรทั้งสิ้นนะครับแอร์เย็นนะครับวิทยุเปิดได้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติหุ้มด้วยหนัง นะครับสวยงามครับไฟทุกดวงใช้งานได้ครบกระจกทุกบานยังเป็นกระจกของเขาอยู่ไม่มีขูดขีดร่องรอยเล็บตีนแมวบนกระจกไม่มีนะครับสวยครับผมรถคันนี้รถคันนี้ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด เบนซิน LTZ ปี สองพันสิบสี่ ราคาที่เราตั้งไว้ไม่แพงบอกเลยนะสภาพขนาดนี้และสเปคอย่างนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับหรือ ไลน์ ของเรานะครับรถดีเจ็ดแปดเก้า อาร์ โอ ดี ดี อี อี เจ็ดแปดเก้า ไลน์มาคุยกับผมหรือน้องอู่ได้เลยสอบถามข้อมูลของรถคันนี้รถหรือรถคันอื่นก็ได้นะครับหรือใครสนใจรถคันอื่นก็ดีนะครับโดยที่เรายังไม่ทำรีวิวมาโทรมาคุยเลยบอกอยากได้รถคันนี้สเปคนี้สีนี้ประเภทนี้หาได้ไหมเราจะหาให้ นะครับเรา pre-order ได้นะครับผมโทรมาเลยรถคันนี้ประกันไมล์แท้นะครับสวยๆนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรถดีอยากขาย channel ของเราขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ผมยินดีนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกับเรารถดีอยากขายนะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้เรามาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปใหม่นะครับรถคุณภาพอะไรจากผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้แน่นอนไปดูคลิป หน้ากันสำหรับวันนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ